เฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะที่วัยรุ่นชื่อในเกมเนี่ยแม้เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะคะเดินลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ชักปืนออกมาพยายามยิงใส่ลูกจ้างเนี่ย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 จังหวะเนี้ยงื้อไป
ไม่มีเสียงปืนเนาะ
เออมันไม่มีปั้งเนาะคือยิงไม่ออกไง
ครับ
เออกระสุนมันด้านคือคนตกใจกันหมดนะคะถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก่อนที่ในเกมคนนี้จะขึ้นรถจักรยานยนต์ก่อนจะหนีไปเนี่ยยังขู่เขาอีกนะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่ร้านขายของชำนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามนายจ้านายจ้าเป็นผู้เสียหายค่ะ
ครับ
อ่านี่อีกมุมหนึ่ง